สวัสดีครับพี่น้อง ตี 5 ตี 5กว่า แพรวาตื่นขึ้นมา ฝนตกครับผม
แห้งแห้ง
ฝนตกแฮง
สายๆ พุ้นละจั่งสิไปตลาด
จักหน่อยพุ้นละ
จ้า ให้มันซาจักหน่อยก่อน คิดราคาของไปก่อนพี่น้อง
คิดคำนวณของสิเฮ็ดมื้ออื่นก่อน
เฮ็ดมื้อนี้แหละ
เออ เฮ็ดวันนี้ ทำวันนี้ <laughs> บ่แม่นมื้ออื่นเนาะ เพราะว่ามันแจ้งแล้ว ฝนตก ฝนตกมาหลายมื้อแล้ว
แม่น
ได้ยินเสียงฝนบ่ เพิ่งมาตกตอนตี 4 นี่เด้พี่น้อง มันตกใส่แพรวาไปตลาดกี่เลยบ่
บ่แม่นอุปสรรค
อุปสรรค
ถ้ามันซาก็คือไป
อุปสรรคธรรมดาล่ะ ฮะ
อุปสรรคก็คือทางยาก
เออ แต่ว่าขี่ระวังระวัง เพราะว่าขี้ตมมันมื่นเนาะแม่เนาะ
เพราะว่ามันจั่งใดมันก็ต้องไปต้องขายอะพี่น้อง
ครับผม แฮ่งมื้อใดฝนตก
แม่น ขายดี
ขายดี แต่ว่ามื้อนี้เขาเจ้ามีตลาดวันศุกร์ อาจจะไปแข่งกับตลาด
อ๋อ
วันศุกร์แหน่จักหน่อย ตลาดใหญ่อยู่เส แม่นบ่ล่ะ
บ้านเฮาก็บ่ค่อยไป
เออ แต่ว่าผู้เฒ่าบ้านเฮาก็บ่ค่อยไปดอก
ไปแต่พวกวัยรุ่น พวกหนุ่มๆ สาวๆ
ครับ แต่ว่าเฮาก็ขายนำบ้าน
พี่น้องฟังเสียงฝน ทั้งฟ้าทั้งฝน
เป็นหยังตาหน่อยคือบ่เอารถใหญ่ไป เพราะว่ารถใหญ่
มันนั่น
แอ
แอร์มันเสีย
ร์รถตาหน่อยเสีย ก็บ่ทันได้ซ่อม บัดนี้ก็
แล้วปัดน้ำฝนบ่มี
แนวปัดน้ำฝน
หนูมันกัดอัน
หนูมันกัดสายฉีดน้ำฝนแต่ว่าปัดได้อยู่
ฉีดน้ำมันบ่ ปัดได้อยู่
ปัดฝนได้อยู่ ถ้าไปฝนตกจั่งซี้ มันต้องเปิดกระจกแหมมันร้อน
มันเปียก
มันน้ำมันก็สิเข้ามาในของคือเอ้ย
แฟบ่อยากเอารถใหญ่ไปดอกมันบ่สะดวกแม่พี่น้องแฟไปมอไซค์แฟสะดวกกว่าเดี๋ยว
ใน เทิงสิเอาลูกไปนำบัดนี้
ตัวนี้นี่ถ้าฝนซาจักหน่อยก็คือไปได้
ให้ สว่างสว่างจักหน่อยธรรมดาถ้าฝนบ่ตกมันก็ตี 5 มันก็แจ้งแล้วพี่น้อง
แจ้งแล้ว แจ้งแล้ว
ครับผมตี 5กว่าตี 5นี่มันก็แจ้งแล้วถ้าธรรมดาเด้แต่ว่าอันนี้ฝนตกมันก็อาจสิมืดเมฆมืดหมอกแน่
ที่หยุดกะ บ่อยากหยุดอะพี่น้อง
บ่อยากหยุด
แม่บ่อยากหยุดแม่อยากขายแม่อยาก
ครับ
ถึงแม้ฝนที่ตกสวยๆเข้าไปก็ได้มันก็ที่มีอีกตลาดนึงแต่ว่าของก็อาจที่อัพราคาขึ้นมาแน่
อัพราคาขึ้นเพราะว่ามันบ่แม่นตลาดเช้า
แม่นเพราะมันบ่แม่นตลาดเช้ามันก็สิอัพราคาขึ้นมาแน่ก็
แต่ว่ากับข้าวกับน้ำมันก็มีคือเก่า
จ้า
หมูแปลว่าก็ซื้อ CP
แม่น
แม่นบ่ล่ะ
เดี๋ยวมื้อนี้แม่สิเฮ็ดพะโล้ให้พี่น้องเบิ่ง
จ้า
แต่ว่าเป็นสูตรของแม่เองเด้
อาจสิบ่
อาจสิบ่คือไผ
คือไผแต่ว่า กะ
แซ่บ
เฮ็ดง่ายยุคใหม่ เนาะ
พี่น้องคนใดอยากเฮ็ดคือแพ อยากเฮ็ดคือแพก็เฮ็ดได้เพราะว่าแพที่เฮ็ดแบบมันบ่เลี่ยนมันบ่มันแน่แหมพี่น้อง
ครับผม
มันก็อาจสิ
แล้วก็รวดเร็วตุนแต่ว่า
แซ่บพร้อม
ตุนหมูตุนให้ไข่
พี่น้องคิดเบิ่งแพเฮ็ดพะโล้มื้อละห้างมื้อก็7ถุงห้างมื้อก็6ถุงห้างมื้อก็8ถุงเบิดซุมื้อ
หมดซุมื้อครับผมพะโล้
แต่ว่าต้มจืดอะ บ่เท่าใดเนาะค่ะเนาะต้มจืดอะเหลือมื้อละถุงอยู่ถ้ามื้อใดเฮ็ดก็พอได้มันเจ้าของมากิน
ต้มจืดลางมื้อก็เหลือลางมื้อก็บ่เหลือแล้วแต่มื้อ
มื้อก็ขายเบิด แม่น
แต่ว่ายำนี่มื้อวานนี่เหยียบเท่าไหร่แม่
วานเกือบ20ถุงเบิด
ได้20กว่าถุงบ่
เกือบ20
บ่พอพร้อม
บ่พอ ป้านวลบ่ได้ครับ
เติบ ป้านวลสั่ง3ถุงเลย
มื้อนี้ป้านวลได้สั่ง3ถุง
สั่งไว้ก่อนเอามาให้เอื้อยก่อนเลยเพราะว่า ลูกหลานเพิ่นเลิกโรงเรียนมา
ต้องกิน
กินยำนี่เป็นอิหยังที่เอาไปแล้วเขาเจ้าแกะกินเล่นเลยเขาเจ้าบ่ได้ไปกินกับข้าวเด้แม่ ใช่ไหม
จ้า
เขาเจ้าบ่ได้ไว้กินกับข้าวเด้เขาเจ้าแกะกินเล่นเลย ยำนี่เขาเฮ็ดใหม่ๆไปนี่เขาเจ้าแกะกินเลยเด้ เทใส่จานเลย
แล้วอีกอย่างหนึ่งเพใส่น้ำบักนาวสดเพบ่ได้ใส่น้ำบักนาวขวด
บักนาวนี่บ่ได้ใส่น้ำบักนาวใส่บีบเอาบีบแบบโบราณเลยครับผมบ่ได้ใส่น้ำบักนาวขวดน้ำบักนาวขวดมันเขาเจ้าว่ามัน
แม่น มันอาจเฮ็ดให้ท้องเสียได้น้ำบักนาว
มันอาจสิ
มันขิว
มัน แล้วแต่คนมักดอกว่าแต่ว่าแค่ว่า
แต่ว่าสำหรับเพน่ะช่วงนี้บักนาวมันบ่ได้แพงนะ
เฮ็ดกับข้าวคือจั่งเจ้าของเฮ็ดกินเองครับผม
อืมอีหลีเพเฮ็ดถามแต่หน่อยเลยเพเฮ็ดคือจั่งเพเฮ็ดกินเองเพเฮ็ดคือจั่ง
แล้วก็บ่หวงเครื่องสะอาด สะอาดใน
ในจุดของเจ้าของน่ะในสิ่งที่เจ้าของว่ามันสะอาดแหละเพ
เออ ครับผม
อันใดที่มันบ่ดีอันใดที่มันบ่นั่นพี่น้องเราก็ บอกเพมาเพก็ปรับปรุงว่า
ปรับปรุงแก้ไข
เพก็
ให้มันดีขึ้น
สิ่งใดที่พี่น้องบอกเพมาน่ะคือดีเบิดเด้อพี่น้องพี่น้องอย่าไปคิดว่าอันเอ๊ย
บ่ต้องย้าน
เออบอกมันไปเดี๋ยวมันสิเครียดเพบ่เครียดจ้ะพี่น้องเพบ่เคยเครียดเลยที่ว่าพอพี่น้องบอกมาเพก็ฟ้าวเออ ตาหน่อยมาบอกเพก็ฟ้าวเออว่าพี่น้องบอกจั่งซั้นจั่งซี้เด้อแม่เออเออมันก็ถูกความพี่น้องเนาะแล้วก็
กับเรื่องหนึ่งคือแก๊สใหญ่
เพ
เราบ่มีแค่เตาตั้งนะ
อืม เพบ่มีหัวเตา
อยากได้เตาตั้งคือจั่งเขาเจ้าผัดอาหารตามสั่งแหมแม่
เพบ่มีเตา เดี๋ยวให้เพเก็บเงินจักหน่อยก่อนเพ
จักบาทบุที่มันเป็นหัวผัดอาหารตามสั่งเลยเด้หัวผัดใหญ่แหมเจ้าเห็นบ่เปิดปู้แห้งๆเราบ่ต้องไปซื้อคือจั่ง
1,000 กว่าบาท เออ
สองหัวสามหัวดอกเพราะว่าเราบ่ได้ใช้จั่งซั้นอยู่แล้ว
เพ บ่รู้ว่ามันจักบาทนะเพราะว่าแต่ว่า เพบ่มีเพมีแต่ถังแก๊สซื่อๆแล้วอันบัดนี้อัน
ถังนั้น เรา มันบ่ได้อันนั้นแหม
เพถามตาหน่อยว่าเพถามตาหน่อยว่าพ่อเอามาใส่กับแก๊สปิกนิกได้บ่
เพราะว่า เติมแก๊สเต็มเลยเด้
แก๊สมีเต็มถังแต่ว่าบ่มีแต่หัวมัน
เตา โตมันน่ะมีอยู่ แต่ก่อนมันมีอยู่มันบ่ฟูก็เลยให้ป้านวลป้านวลก็เลยไป ให้น้องต่อ ซ่อม มันก็ใช้ได้ ก็เลยให้ป้านวลว่าเฮ้ย
ใส่ได้เพิ่นไปซ่อมจะใส่ได้แล้วสิไปเอาคืนมันก็บ่แม่น
บ่แม่นข้อยบ่ได้ใช้ดอกป้านวลเอาไปโลดว่าซั่น
แต่กี้มันบ่ได้ใส่แล้วบัดนี้อัน
เออ
อันแก๊สมันนั่นเวลาเราเปิดจั่งซี้มันออกมานำอันนั้นเนาะมันอิหยังวะ
มันสีแดงหลาย
อืม
มันทำให้หม้อดำ
บัดนี้เพเฮ็ดบ่เป็น บัดนี้เทิง
แต่หน่อยก็ปรับบ่เป็น
เพมีแก๊สหลายอันพร้อมบัดนี้เพก็บ่คิดว่าเพสิได้ขายกับข้าวเนาะ
ครับ แม่นก็เลย ถ้ามีโอกาสก็อยาก
เดี๋ยว
ซื้อแบบที่เขาเจ้าขายอาหารตามสั่งแหม
เดี๋ยวให้มีเงินก่อน
มันจักบาทบุ
ในสมองนี่อยาก
แต่
อยากได้นั่นอยากเฮ็ดนั่นอยากเฮ็ดนี่อยู่เดะพี่น้องแต่ว่า
อยากได้หม้อ
เออหม้อมันมีน้อย
อยากได้หม้อใหม่ เฮ็ดแล้วเทใส่หม้อใหม่ๆแต่ว่าหม้อตาหน่อยขัด สะอาด
หม้อบ้านเพเอี่ยมทุกใบ
ครับผม
บ่ต้องย้านว่า
แต่ว่า
ภาชนะบ้านเพสกปรก
ก็ อยากได้เวลาเราเฮ็ดกับข้าวแล้วเราเทใส่หม้อ มันจั่ง เป็นหม้อแกงแต่ว่าเรามัน สิ นั่นแหม
อย่างนั้นละเนาะพี่น้อง
ค่อยๆค่อยๆพัฒนาไปนะพี่น้องคำพี่น้องแนะนำมาเราก็สิปรับปรุงแก้ไข
ซ้ำ จ้าอันใดพี่น้อง
เดี๋ยว
ตาหน่อยไปหาคนหมวกมาให้เพซั้นมื้อนี้
เดี๋ยวจะไปหาเพราะว่า จำได้ว่า แค่ว่า ตอนขายก๋วยเตี๋ยวตอนนั้นตอนช่วง อันนั้น เราซื้อมาอยู่แต่ว่ามันสิอยู่กับถุง อยู่ตะกร้าถุงเจ้าอยู่ใต้ๆ เห็นบ่
เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวสิเบิ่ง จ้ะ
จะกวยตัก
เพเมี้ยนของดีค่ะพี่น้องเมี้ยน
จะกวยตักก๋วยเตี๋ยวน่ะถ้าพี่น้องบ่เม่นมาเอ้ยเคยเห็นตาหน่อย ซื้อกล้วยมาตักก๋วยเตี๋ยวอยู่นะว่าซั่นข่อยไปหาว่าซั่นนี่ แท้ๆอยู่ในหม้อก๋วยเตี๋ยวพู้น
อันใดพี่น้องบอกมาก็ดีเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม แม่เอาแนว ผัดแบบอันตะกรวยตักก๋วยเตี๋ยวนั่นไปผัดก็ได้เด้คือยังเขาเจ้าผัด
บ่คัก
ใส่กระทะใหญ่เจ้าบ่ถนัดบ่
บ่ถนัด
เป้ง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 แหม เร่งไฟขึ้นแรงๆผัดฟู เทน้ำมันขึ้น
เดี๋ยวฝนซาจักหน่อยเพก็สิไปละ
ก็เริ่มซาแล้วอุ้ยแปลว่าเริ่มซาบ่
แต่ว่ามันมืดอยู่
มันมืดอยู่เพราะว่าถนน
มันอันตราย
ทางออกไป เนี่ย ทางออกไปบ้านตาหน่อยนี่มันตอนนี้ถ้าฝนตกมาจั่งซี้มันมีขี้ตมมันมื่นต้องขับรถระมัดระวังจึงขี่มอไซค์ระมัดระวัง ขี้ตมถูกน้ำเนาะพี่น้อง แม่นบ่แม่
แม่น
จะขี่รถเปล่าๆนี่ก็ยังสิ ลงไร่นาอยู่ บัดนี้เทิงมืดพร้อม แต่ว่า ตี 5 สิครึ่งแล้วธรรมดามันก็แจ้ง ถ้าฝนบ่ตกมันแจ้งคักเลย 27 องศาบ่
ฝนตกเบิดมื้อ
อ๋อ บ่ายโมงหยุดบ่
บ่ บ่หยุดเฮาก็ต้องขายล่ะพ่อ
เออ
คนมันต้องกินเนาะ เฮ็ดจั่งใด เพิ่นต้องกินซุมื้ออยู่แล้วล่ะข้าว แม่นบ่
แม่น
ยามฝนตกเพิ่นออกไปไสบ่ได้
โพสต์ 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 โพสต์ยำแหน่เด้อ
จ้ะ
เฮามีรูปยำไส้ตันเด้มื้อนี้พี่น้อง แพรวาสิซื้อไส้ตัน ไส้ตันมายำ
ไปพี่น้อง เดี๋ยวสิไป
ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่ๆ น้องๆ เนาะ
ขอบคุณพี่น้องทุกคน
ที่แนะนำ ที่ติเตียน
ที่ให้คำแนะนำ ที่ให้คำแนะนำแพรมา ที่ติที่ชม ยามเพิ่นติเฮาก็อย่าหลง โอ้ ยามเพิ่นชมเฮาก็อย่าหลง ยามเพิ่นติเฮาก็อย่าเครียด เพราะว่าเพิ่นก็มีแต่สิ่งดีๆ ละ ที่เพิ่นก็มีแต่หวังดีละเนาะ เพิ่นจั่งเข้ามาเว้านำเฮา เพิ่นจั่งเข้ามาบอกนั่นบอกนี่ ถ้าเพิ่นบ่หวังดี จ้างเพิ่นก็บ่เข้ามาคอมเมนต์
เพิ่นแนะนำมานี่
มีแต่สิ่งดีๆ
มีสิ่งดีๆ มีแต่ให้กำลังใจ น้อยที่เว้าในนอกเรื่องไปเนาะ
จ้ะ
กะบ่เป็นหยังครับผม คอมเมนต์เข้ามาเล่นมาให้กำลังใจกัน อันที่เพิ่นอันนั้นเฮาก็ขอบคุณเพิ่น
ทุกกำลังใจแหละ มีค่าเสมอละพี่น้อง
ครับ
ทุกคำชม ทุกคำติเตียนมีค่าเสมอสำหรับครอบครัวเฮา พี่น้องอย่าไปคิดว่า อย่าไปเว้า อย่าไปติเตียนมันเถาะ อย่าไปบอกมันเถาะ เดี๋ยวมัน
มันบ่เฮ็ดนำติ
เออ
เฮ็ดทุกอัน
อย่าคิดแบบนั้นพี่น้อง เว้าเข้ามาโลด
อันใดบ่ดี
แต่ว่า
อันใดสอน
เออ แต่ว่าอย่าด่าพ่อด่าแม่กันส่ำนั้นล่ะ <laughs> เนาะ
กะเนาะ
อย่างอื่นรับได้เบิด อย่าด่าพ่อด่าแม่ด่าลูกส่ำนั้น
อันนอกเรื่องเฮากะ ถ้ามันบ่นั่นเฮากะ แม่น ขอบคุณแค่นั้นล่ะ เฮาบ่นั่นดอก
แม่น
กะฝากขอบคุณพี่ๆ น้อง
ๆ ฝากครอบครัวน้อยๆ แหน่เด้อ เป็นกำลังใจ
ครับผม เป็นกำลังใจกันครับผม
ขอบคุณหลายๆ จ้ะ เดี๋ยวสิไปตลาด
สิเฮ็ดกับข้าวให้เบิ่ง มื้อนี้
มื้อนี้สิเฮ็ดไข่พะโล้ให้เบิ่ง
พี่น้องอยากเบิ่งว่าแพรวาเฮ็ดไข่พะโล้แนวใดคือน่ากินแท้ <coughs> ขอบอกเด้อพี่น้อง เฮ็ดในสูตรของเฮา เฮ็ดอยู่
แล้วสิแซ่บ
เออ แล้วสิแซ่บ แล้วพี่น้องก็สิเฮ็ดเป็นได้ง่ายเนาะแม่
จ้ะ
ขอบบุญขอบคุณครับ ไปก่อน สวัสดีครับ